สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Blue Archive นะครับผม วันนี้ เราจะมาเปิดกาชา Festival เนาะก่อนที่จะหมดนะ ซึ่งเป็น Festival ของมิกะเนาะ กับนางงิสะเนาะซึ่งพอหมดตู้นี้เนาะมันก็จะไม่มีให้เปิดแล้วนะ ไม่ใช่ไม่เปิดนะมันจะไม่อยู่ในตู้ปกติเนาะมันจะต้องรอ rerun อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้น ผมมองว่าเวลามีตู้ limited หรือว่าตู้ festival เนี่ยแนะนำให้เปิดนะ มัน ได้ใช้ค่อนข้างเยอะเนาะพวกตู้ festival กับตู้ limited ซึ่งบางอันนะไม่ได้ใช้แต่ว่า มันไม่อยู่ในตู้ปกตินะ เพราะฉะนั้นมันหลุดหรือว่าเราเลือกเนี่ยยากเนาะ ซึ่งวันนี้งบที่เปิดเนี่ยผมกะจะเปิด 24,000 เพชรเนาะ ในเกาะ 24,000 เพชรเนี่ยขอแค่ออกตัวใดตัวหนึ่งก่อน อีกตัวหนึ่งผมค่อยกดเลือกการันตี200 โลเนาะโอเคเดี๋ยว เราไปดูกันเลยผมว่า 24,000 เพชรเนี่ยจะออกครบ2ตัวหรือเปล่านะครับผมไป เริ่มกันเลยครับผม แล้วผมเป็นตู้ของนายสักก่อนนะฮะ โอ้โห สีม่วงมาก่อนอย่างนี้ ต้องเป็น โลโก้ Trinity แล้วก็เป็นหาดทรายใช่ไหม
条件はクリアされました。ご主人様と一緒に。
จำไม่ได้ว่าใช่โลโก้นั้นหรือเปล่านะ
ミレニアムサイエンス
โลโก้อะ
説明や解説が
Trinity หาดทรายไหม
ミソノミカ、ついに登場
เออ
って感じかな。
คือ
私と先生の仲だし、アイスブレイクとかはいらないよね。これからよろしくね、先生。
คือมันก็ถูกนะว่ามามิกะแต่มิกะลืมเปลี่ยนชุดใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรก็อย่างน้อยก็ได้ทัวร์ festival ครับผมจะได้อัพเป็นปืน4นะ โอเคไปครับผม โอ้โหม่วงมารัวๆครับ เอ๊ะ โอ้โห
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
สองลง แต่จะหลุดหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ
私、ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
โอ้โหกลับมาเล่นบัวอาคายทีอะรู้เรื่องเลย
キャッピア号連合学院所属。
นั่นไงหลุดหนึ่ง
解説や応援が必要なら
นี่ไง
私に任せてください。
รู้เรื่องเลยไปแกโอ้โห ไม่น่าพูดเลย แจกลงนะแต่ว่าหลุด หมดเลยอ่ะ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
คือม่วงมาก็ดีนะแต่ว่า มันหลุดหมดอ่ะขอตัวหนึ่งได้ไหม
ご主人様と一緒に
จะได้ไม่ต้องไปถึง 24,000
楽しい一日を始めちゃおう。説明や解説が必要なら私に任せてください。
ไม่หลุดใช่ไหมอาราน่า
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
โอเค
ご主人様と一緒に
ที่มันจะหลุด
ミレニアムサイエンス試練が怖い時、修行部のマスコッ
ครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ト、ババッと登場。
กินเลยใบหนึ่ง
お待たせ、先生。SR
ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
特殊学園ラビット招待の風倉萌。
ม่วงออกห้าแต่หลุดหมดเลย
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
rate up จริงปะเนี่ย rate up จริงปะเนี่ย โอ้ อ่ะเดี๋ยวเรากดตู้มิกะสลับกันเดินนะ อย่าให้มีครั้งที่สาม ใบที่หกอ่ะ
ミレニアムサイエンススミレニアムサイエンスス夢かと思った。ご主人様と一緒に試練が怖い時。
お、先生。 <laughs> せっかくなんだし、のんびり行こうよ。
<laughs> เออ มันก็เยอะนะแต่มันรู้สึกเค็มๆนะ40,000เลยเหรอ40,000ต่อเพชรมันก็ไม่น่าใช่นะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
<laughs>
ごきげんよう。あ、最高のご奉仕をお約束し、ご主人様へのご挨拶といたします。みそなみか。水着姿で再登場って感じかな。これからもよろしくね、先生。
มีแรงแล้วครับ แน่นอนว่า
ゲヘナ学園
จะการันตีว่า
給食部のジュリと言います。
ผมจะได้ครบ2ตัวใน 200โลแล้วว่ะ
お腹が空いたらいつでも私に言ってください。
โอเค ไปกันต่อครับที่ตู้นางอิสะครับจะได้มีกำลังใจสักหน่อยนะ ไปรัวๆเลยครับผมหานางอิสะต่อครับ ไม่กลัวแล้วครับอาโรนาณตอนนี้ ได้มา1ตัวแล้วนะ
本の中の物語の説明や解説が試練が怖い時。ゲヘナ学園給食。
船外橋高級中学
โอเค ไม่เป็นไรฮะ
玄武商会本店のマネージャー兼護衛の茅野礼二です。
เล็กกะนั่นเอง
改めましてよろしくお願いします、先生。
私が来てもよかったんでしょう。
เดี๋ยวอีก80โลครับผม ไปกันต่อยา
邪魔だったらいつでもおっしゃってください。
小さいからってなめないで。ヤッホー。どこ削ってほしい？
เมโกะอ่ะเอ้ย เมโกะ
ミレニアムサイエンス。
คอย
ご主人様と一緒に。ごきげんよう。あ、こっちの。ミレニアムサイエンススクール。ミレニアムサイエンススク。怪我をされた方はいらっしゃいますか？ご主人様と一緒に。みそなみか。水着姿で再登場って感じかな。これからもよろしくね、先生。
เดี๋ยวนะเหมือนจะกดตู้ในสระนะมิกะนี่แบบว่าเหมือนแบบว่า อารมณ์เหมือน นางอิสะกำลังจะออกมาปุ๊บมิกะบอกว่านางอิจังเดี๋ยวฉันเอาไปเองอย่างนี้เหรอ จะต้องกดดูนางอิสะ มิกะวิ่งแบบ วิ่งเข้าแทรกอย่างนี้เหรอ เอาพอ ใส่รูปหัวใจปุ๊บมิกะวิ่งหาเซนเซอย่างนี้เลย
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
อาโรนาบอกแจกสีม่วงเยอะเกินไปแล้ว เอาสี
ご主人様と一緒に
ฟ้ากับสีเหลืองไปกินนะ
楽しい一日を始めちゃおう。
เหลือ50 โลนะครับผมโอ้เดินทางมาไวแล้วเนี่ย เพชรก็ละลายไวเหมือนกันนะครับ โว้ มาแล้วมาแล้ว แต่จริงๆอ่ะอยากให้หลุดเป็นคิสกินะ ถ้าได้คิสกิมาไอเดียผมมันจะเก่งมากเลย ผมไม่ได้เปิดคิสกิมา คิสกิ
私が来てもよかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
อ่า
いつでもおっしゃってください。
ฮินาเดะปืนสามละ เดี๋ยวปืนสี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวครับปืนสี่ให้ครับ เอ้ย คิสกิขอคิสกิเถอะหลุดไปคิสกิได้ไหม หลุดมาหลายตัวแล้วขอคิสกิอ่ะ ช้างไทยจริง
百夜行連合学院陰陽部副部長、桑上果穂と申します。どうぞよろしくお願いいたし。
อาโกะ
怪我をされた方はいらっしゃいます
ในเวอร์ชั่นฮิคิยาโค
ゲヘナ学園給食。説明や解説が必要。試練が怖い時。
みそのミカ、ついに登場って感じかな。あ、私と先生の仲だし、アイスブレイクとかはいらないよね。
เออ
これからよろしくね、先生。
เหมือนตู้ไงนางิสะหรือมิกะออกดีกว่าตู้ rate ตัวเองเลยนะ <laughs> แล้วมิกะออกตู้ rate นางิสะเยอะมากลากปกติ2กับชุดว่ายน้ำ1โหถ้าเซอาอยู่ในตู้นี้ด้วยนะเซอาก็น่าจะวิ่งตัดเหมือนกันนะ อุ้ยมาอีกแล้วโอ้โห ดี คิสกิไหม จะได้จบเลย ใครอะ
さあさあ、皆の衆、刮目してご覧あれ。百鬼夜行連合学院陰陽部部長、天地ニアのおなーりなんちゃって。
เสียงมัน <laughs>
小さいからって舐めないで。
เสียงแบบหน้าเอาไม้เหลี่ยมมาตีมากเลย
将来性はものすっごいんだから。
โอเคอย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่นะฮะ โอ้โห มากันรัวๆครับ อุ้ย triple triple
小さいからって舐めないで。ミレニアムサイエンス自警団任務の延長ですね。小さいからって舐めないで。怪我をされた方はいらっしゃいます。
triple เลยนะ รถแรกแจกแถมเหรอแบบตู้ใกล้หมดนี่
呼ばれて飛び出て
ออกดีเลยครับ
参りました。
ทินิตี้
アビドスの砂狼シロコ。うん、またよろしくね。
อุ้ยแต่ออกเยอะมากนะรอบนี้คือแบบ
移植研究会の明かり。
ดีดีงามอะ
試練が怖い時。
อ๋อสายเห็นเป็นปืนสี่มั้งก็เลยให้แบบออกตัวนี้ใช่ปะ ปามปาม โอ้อลิชุดเมด
メイドにジョブチェンジしてもアリスはアリスです。
โอเคยังไม่มี
見ていてください、先生。
มาครับผม โอเคครับผมกลับมาแล้วครับผมหลังจากที่ตะกี้นี้ ตัวเกมได้มีการแบบหลุดไว้นิดนึงนะครับก็กลับมาเรียบร้อยครับผม มาครับ10รอบสุดท้ายครับผม ไปแล้ว สงสัยเลทออกดีไปฮะ เกมเลยหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหม triple เยอะเกินไปฮะ <laughs> ทีเดียวถึงตั้งอ่ะหลุด ช่างแตกลงอีกเหรอ
試練が怖い時。ミレニアムサイエンススクール。
คิซากิ
ミレニアムサイエンススクールのミカモネル、ただいま参上したぜ。と、あ、この服
โอเค โอ้โห
おかしいっていうのか？
วันนี้ได้เยอะมากครับผม ได้ตัว festival มาเยอะมากครับ โอเค เลือกนางิสะชุดว่ายน้ำนะครับผม ไป let's go
ごきげんよう、先生。この度の休作が心穏やかなものとなりますよう祈っております。
วันนี้แบบ ถือว่าได้เยอะมากเลยครับผม เรามีได้มิกะร่างธรรมดา2เนาะ ได้โฮชิโนะว่ายน้ำ1เนาะ โอเค โอเค แล้วใกล้ได้ปลดปืน3แล้วของโฮชิโนะเนาะ ส่วนมิกะ อุ้ยเกือบปลดได้ปืน4แล้ว เริ่มเจาะเกาะ ดีครับผม แล้วก็ชิโรโกะเทเลอร์ ปืน3อยู่แล้วเนาะ เอามา แล้วก็เนรุ ปืน1 42เศษ เดี๋ยวถ้าจะขึ้นปืน2ได้แหละ แล้วก็ ที่ได้อีก แป๊บนึงนะ ที่ได้จะมีเมกุเนาะ มีเป็น เมกุเลอิสะเนาะ คาโฮ เลกะ เลโจ โคโทริชุดเชียร์เนาะ แล้วก็มิกะชุดว่ายน้ำนี่เราได้2รอบ นี่เป็นสีดาวแล้ว แล้วก็ อาริสชุดเมด แล้วก็มีชิราโกะเทเลอร์เนาะที่หลุดมาเนาะ แล้วก็มีเป็นนิยะ กับโมเอะเนาะซึ่งโห rate วันนี้ดีมากครับผม นะ ถึงจะ 200 โลในการแลกนางเอกสาวก็ตามแต่ผมว่าการเปิดที่ได้ ตัวม่วงเยอะๆเนี่ยเราได้เศษ emblem ในการแบบว่า ไปแลกดาวมากขึ้นเนาะ แล้วผมว่าคุ้มเนาะแล้วก็อย่าลืมว่าในกรณีของที่เราเปิดตู้ festival เนาะมันก็จะมีหลุดนะไม่ว่าจะเป็น วาคาโมะ ครบรอบครึ่งปี โฮชิโนะว่ายน้ำครบรอบ1ปีเนาะ มิกะ 1.5 2 เนี่ย 2 ไม่มั่นใจว่าเป็น2 ไม่รู้เป็นฮานาโกะหรือว่าน่าเป็นฮานาโกะ 2.5 น่าจะเป็นฮินาเดส แล้วก็ 3 เนี่ยน่าจะเป็น ริโอ กับเซอาเนาะก็ตัวนี้เปิดมาได้ festival ตัวเก่าๆด้วยแหละสำหรับใครที่ไม่มี festival เก่าๆแล้วก็อยากลุ้นผมมองว่าผมเปิดเนี่ย ผมก็ได้ festival ตัวเก่าด้วยก็ตัวใหม่ด้วยผสมปนเปไปเนาะชิโรโกะเทอร์เลอร์ด้วยเราก็ได้เหมือนกันนะชิโรโกะเทอร์เลอร์หรือว่า โฮชิโนะชุดพร้อมรบเนี่ยก็จะมีออกเหมือนกันนะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วผมสำหรับคลิปเปิดกาชา Blue Archive ตู้ festival นะครับผม ลืมนะถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากพูดคุยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ